มาทุกคน แล้วเรามาที่สาม โอ้ย ยายมันกระทุบตีกูบ่อยจังเลย ยังไม่ได้ทันทำหาเลย มันตายไปสามรอบแล้วเนี่ย โอ้ย ยาย ยายมา ยายมา โอ้ย เอา เปิด เอากูลงไป สวย โอ้ย แผ่นไม้หาอะไรอีกเนี่ย ไปเร็วทุกคน ไปเร็ว กูไปแล้ว กูไปแล้ว อ๋อ แล้วที่หลบอ่ะ เอ้ย ปิดประตู ทุกคนว่ายายแก่ไหมวะ มาแล้ว มาแล้ว
Do you want to play hide and seek?
ซีดแม่มึงอะ โอ้ย ยายออกมาดิ แล้วจะมาลอบสังหารยายนะครับ ยายแกมาแล้ว รีบเดินดิ เจอกู อย่ามาเยี่ยมกับกู อ้าว โอ้ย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 สวย มีเวลา1 นาที ไม่เข้าใจเลยทำไมแค่1 นาทีวะ โอ้ย ขึ้นมาได้ดีดี โอ้ยยายแกฉลาดละ ปกติเห็นแต่ยายแกสมองน้อย ตอนนี้ต้องหาของ โอ้จะไม่มีอะไรจริงๆเลยเหรอวะ แบตเตอรี่แบตเตอรี่ ออกไป สวย เรามาถึงแล้วทุกคน เรามาถึงแล้ว อุ๊บ โอ้ย โป๊ะใส่แล้วหนึ่งอย่าง เหลือหัวเทียนกับการไขน็อตอีกสามตัว เออผมต้องไปหาค้อนก่อน
Do you want to play hide and seek?
ไม่มาใช่ไหมโอ้โหไปแล้ว เอ้ยนั่นห้องอะไรวะน่ะ โอ้ย เนื้อ โอ้ย เฮ้ย โอ้ยไม่มีอะไรเลย ไปไม่ได้วะ โอเค แกไม่มาหรอกมั้ง
I see you.
I see you, I can see you โอ้ย แปลกๆ ละ โอ้ ไอ้เลวเอ้ย เฮ้ย เอ๊ะ เจอแล้วหนึ่งอย่าง โอ้ย รีบไป โอ้ย ไปแล้วจังหวะนี้ โรนัลโด คริสเตียโน โรนัลโด กำลังวิ่งไปด้วยความเร็วสูง 1,000 เมตรต่อวินาที แล้วตอนนี้เขาได้ทำของตกไปแล้ว แล้วเขากำลังจะกลายเป็นซีมองเทน แล้วจังหวะนี้เขาจะทำยังไงครับ เขาเก็บของแล้วจังหวะนี้ เปิดอันนี้ออกมา พี่น้องอบซาวน่า ได้เวลาฆาตกรรม เร็ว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  แกมายังวะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ มาแล้ว มาเร็ว จังหวะนี้ปิดเลย เอ๊ะ เอ๊ะ ว่ายาย ว้าฮะ ฮ่าฮ่าฮ่า ไปแล้ว มาดีกว่า ฮ่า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 
I want to play hide and seek.
ถ้าหลุดออกมาได้อะ กูอันนี้เลย ใช้แกเลย โอ้ย บ้านหลังนี้มันจะไม่มีอะไรจริงๆ ดิ ใครแม่งเอาไปซุกวะ โอ้ย เจอแล้ว โอ้ย รีบเลย รีบเลย มาแล้วทุกคน เวลาตั้ง 1 นาที ยังเกาะวินาทีเราหรือไม่นานจริงๆ คบมาเป็นเกย์ ใส่ดิ โอเค ต่อไปก็หาน็อต ผมจำได้ว่า มาลดเนเซอร์ใหม่เถอะยาย มันตาอีตนเด้ ไปแล้ว ไปแล้ว เร็วๆ ซอยได้ซอย โป๊ะโป๊ะ ขึ้นมาแล้วนะจ๊ะ ไปแล้ว ไปแล้ว เห็นแล้วฟ้าๆ ว่ะ เออ ลืมไป แทบไม่ได้โต้ของเลยนี่หว่า โอ้ย ทำไมไม่มีอะไรเลยอ่ะ มันไม่มี โอ้ย ครีม ครีมตัดเหล็ก อ้า หินเหล็กไฟไหนเหล็กจริง หินเหล็กไฟ ไอ้ หากูไม่เจอหรอกไอ้ไก่ เฮ้ย ผมเครียดทุกคน โอ้ เกือบเต็มจอเลย โอ้ย อย่าบั๊กดิ อย่าบั๊ก มันจะไม่มีอะไรจริงๆ เหรอวะ อะไร ยายจะซี่ผมเหรอ คิวที่นอน แต่แกไม่ได้ยินหรอก เชื่อผมดิ แกเห็นกูได้ไงเนี่ย กูไปแล้ว กูหลบก่อน ไปแล้ว ไปแล้ว บายบาย บายบาย โอ้ เกือบตายแล้วกู ไป มาตรงนี้ สวย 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 โอ้ เรียบร้อย ยายมึงเสร็จกูแน่ ว่าไม่ทำอะไรได้มันเนี่ย เอายาแก้ไม่ ไปแล้ว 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 ไปแล้วกู ไปแล้ว ซอย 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 นึกคุมหลีมาจากไหนวะ เฮ้ย ผู้เข็น โอ้ เจอกู เจอกู มา กูพร้อมเฮดช็อตอยู่ รีบมาเลย โอ้ย รีบๆ มาดิ มาละ มาละ เฮ้ย ปอง แตกหนึ่ง สวยพี่สวย เติมกระสุนก่อนตอนนี้ โอ้ จับจากจังหวะ โอเค สวย ไปแล้ว จังหวะนี้ต้องรีบแล้ว ไวกระจอก โอ้ย จะขวางทางดิ โอ้ มันเป็นอะไรมันวะเนี่ย ต้องรีบขึ้นไป ลืมดูตู้เย็นมีอะไรกินบ้างไหมวะ มีอันนี้ ผมเชื่อว่าในนี้มันต้องมี ไม่มีเลยเลย เฮ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว อันไหนวะ อันนี้ป่ะ แล้วใช้อันไหนอ่ะ แล้วค้อนไปไหน กูต้องการค้อนมาทุบหัวยาย ลืมไป ไม่มีค้อนแล้วกูจะขึ้นไปยังไงวะ เกิดแก่เจ็บตาย คนที่ตายไม่ใช่ผม แต่เป็นยาย เฮ้ย แล้วใครเอาค้อนไปซุกไหนวะ โอ้ ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้เรื่อง ค้อนยายไปซุกไว้ไหน ไหนลองเปิดดิ โอ้ ชิต ยิงได้ไหมเนี่ย ลืมไปต้องรีบไปเติมกระสุนนี่หว่า จะเอาไขควงตรงนั้นออกมายังไงวะเนี่ย อาจูจาตูแต่ตุ้งติงตุ้งติงตุ้งติง เหลือสีฟ้ากับอันนี้ อ๋อ รู้แล้วผมจะทำอะไร เพื่อความปลอดภัยผมต้องรีบไปเติมกระสุน ไม่งั้นผมจะโดนอีเซ็กไข่ ยายแกเกิดมาปุ๊บโดนผมยิงปั๊บ คอยดู ยายอย่าเพิ่งนะ เกิดแล้วว่ะ ใครนอตดิ อ๋อ ไม่ใช่เนี่ย โอ้ ชิบละ ชิบแล้ว ชิบแล้ว ไปแล้ว แล้วเขาบอกว่าจะได้อะไร สวย อะไรเนี่ย โอ้ อันนี้แม่งฉลาดขึ้นทุกวันทุกวัน เอ้ย กุญแจอะไรเนี่ย โอ้ มันจะรอดได้ยังไงเนี่ย โอ้ย โอ้ ขึ้นมาแล้ว โอ้ จังหวะนี้ ติดอะไรเนี่ย โอ้ย แม่งวุ่นวายไปหมด เอา รู้แล้วจะทำไง ทางสะดวก ใช่ปะ เฮ้ย ออกมาดิ เนี่ย มาจริงว่ะ มาจริงว่ะ ไม่ได้เก่งกากจะตายนะ ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว อยากจะบอกคนแก่ เอ้ย แล้วนี่จะเป็นกุญแจอะไรวะเนี่ย ใช่ป่าวะ เดี๋ยวขอไปดู ผมว่าไม่น่าใช่นะ โอ้ย อันนี้กุญแจทิ้งไว้เนี่ยแหละ แม่งเรื่องมาก เปิดห้องแมงมุมเลย โอ้ย ใครไม่ทำอะไรตกเนี่ย ไปแล้วจังหวะนี้ เปิด ช่วยขึ้นไป โอ้ย มีปืนนี่สักกระบอก เออ โอ้ย โอ้ย เอ้า
คราวนี้จะได้อะไรนะ คูปองส่วนลดเยอะมาก
โอ้ ทุกคน เมื่อกี้ประสบอุบัติเหตุนะครับ แมงมุมกัดไข่ แล้วก็แต่เหมือนกันว่าทำไมผมไม่หยิบไม้มาฟาดมันให้ตายไปเลย โอ้ แล้ววันนี้นะก็จะเป็นคืนสุดท้ายนะครับ โอ้ แล้วทำไมมันแหลกจังวะ อะไรใหญ่ กูไปแล้ว โอ้ย เหี้ยอะไรเกะกะ เอ้ ย โอ้ ชิต เกิดมาตายเลย มันทำอะไรผมอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันต่อได้ไงเนี่ย โอ้ ไม่นะ ผมจะโดนอิเซไค โอ้ ไม่ ไม่ อะไรครับยาย งั้นเหรอ ไม่มีอะไรเลย ไอ้ควาย มันเจ็บเด้ รู้บ่ เอาล่ะ ตอนนี้มันก็เวลาหมดพอสมควรแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ก็บ๊ายบายนะครับ เฮ้ย แครินขึ้นมาดิ